สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหอ่อนน้อมจังเลย
ไปคลองหกป่ะครับ
เอ้าพี่ไปคลองหกรังสิตนครนายกเนี่ย
อ่ะใช่ฮะ
พอดีเลยผมอยู่คลอง12
อ้าว นี่นะไอ้เลยคลองหกไปนะเป็นคลองเจ็ดเนี่ยร้านอาหารอร่อยมากเลย
ครับพี่ อ๋อ
อยู่ซ้ายมือนะลองชิมดูมันเป็นคืออาหารตามสั่งเป็นอาหารป่า
โอ้มีอะไรบ้างอะพี่
ก็มีผัดเผ็ดฤาษี
โอ้โห เฮ้ยนี่พูดจริงอะพี่
จริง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 
เหมือนตลกตลกจริงๆอะพี่ เออ เฮ้ย
เฮ้ยจอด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 
ครับ ครับตรงนี้นะ 203 บาทผมคิดพี่200แล้วกันเพราะมันไหนมาทางเดียวกัน
อ่ะ โอเคงั้น คนละครึ่งแล้วกันนะ
อะไรนะพี่คนละครึ่งคือ
ก็200 บาทคนละครึ่งไง
พี่ตลกอีกแล้วคนละครึ่งไง
ตลกอะไรเล่า
คนละครึ่งไงพี่
เอาก็คุณมากับผมมาเนี่ย
มาครับพี่
ก็มาด้วยกันไง
ด้วยกันเนี่ยสิ
เออก็คนละครึ่งสิครับ
เฮ้ยพี่ผมคือผมขับแท็กซี่อะครับผมเป็นคนรับจ้าง
ก็ใช่ไง
แต่พี่ต้องจ่ายผมมาสิ
อ่ะ คุณจะมาบ้านคุณ
คลอง12
ผมมาบ้านผมเนี่ยคลองหกเนี่ย
ครับ
หลังวัดเนี่ยหลังวัดเนี่ย
ฮะถูกต้อง
ก็ครึ่งทางไง
ครึ่งทาง
ผมลงคลองหกคุณก็ต้องขับต่อไปถึงคลอง12
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย200 บาทนั่งมาด้วยกัน
ครับ
คนละ100
ผมเสีย
อ้าวคุณไม่เสียแล้วใครเสีย
โอ้คือเอางี้นะตัดคลอง6คลอง12ตัดออกไปก่อนนะ
อ่ะโอเค
ผมขับแท็กซี่
ก็ใช่ไง
ขับรับผู้โดยสาร
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเวลาผู้โดยสารถึงที่หมายก็ต้องจ่ายตังค์ผม
อ่ะ
ถูกต้องไหม
อ่ะ
200
เอางี้ตัด เรื่องคุณขับรถ
ตัดออกไป
ผมเป็นคนซ้อนมาก่อนตัดทิ้งมาก่อนนะ
ครับผม
บ้านคุณอยู่ที่ไหน
คลอง12 ตัดไปก่อนนะ
อ่ะ วันนี้คุณจะกลับไหม
ต้องกลับผมวันนี้ต้องกลับ
ยังไงก็ต้องกลับ
คลอง12
กลับมาบ้านพร้อมกับรถคันนี้ไหม
มาสิใครจะปล่อยรถมันขับมาเองเรา
อ่ะถูกไหมล่ะ ก็ใช่ไงคุณต้องกลับบ้านพอสองพร้อมรถคันนี้ก็มาด้วยกันนี่ไงคุณไม่ได้วิ่งตามรถมานี่ถูกไหมล่ะ
ก็ใช่
ก็มาด้วยกันคนละร้อยจบ คุณไม่เข้าใจอ่ะ
คุณโอ้ประโยคนี้ผมน่าพูดกับคุณมากกว่า คือคุณไม่น่าพูดกับผมแล้วว่าคุณไม่เข้าใจ
ถ้าผมนั่งมาถึงคนต่อกับคุณเนี่ยผมต้องเสียเพิ่มนี่ผมเอาแค่ว่าผมลงคลองหกก็จ่ายคนละร้อยก็จบไง
พูดฟังกันเองนะคือมึงจะไปคลอง12ทำไมในเมื่อบ้านมึงอยู่คลอง6กูงงเนี่ยกูงงกับมึงจริงว่าทำไมมึงต้องนั่งไปคลอง12ทั้งที่บ้านมึงอยู่คลอง6แล้วคุณจะถอดไปกับคลอง12กับผมเพื่อหาญาติผู้ใหญ่อะไรกัน
คือคุณฟังไงถ้าผมไป
ผมนี่คุณไม่หู เอาสรุปเลย คือผมวันนี้ผมต้องทำไงบ้างสรุป โอ้เสียเวลาทำมาหากินเนี่ย ขับคืนนึงได้ลายงี้กูตาย
ฟังนะฟังนะ
งั้นน่ะ
เรามาทางเดียวกันหรือเปล่า
ถูกต้องมีทางเดียวนครนายกมีทางเดียว
<laughs> มึงจะไปทางไหนได้นอกจากมาผ่านคลองหกอะ
ไม่มี
ผมจะมาลงคลองหกอะ เพราะคุณจะไปคลอง12อะ
พูดอีกถูกอีกอันนี้ถูกหมดตั้งแต่พูดมาถูกหมดถูก
ก็ถูกแล้วคุณจะเถียงผมทำไมล่ะ
แล้วค่าโดยสาร200
ก็คนละครึ่งเนี่ยมึงมากับกูหรือเปล่าล่ะ
มา
ก็คนละครึ่งดิวะ
กูจ่าย อ่ะ มาตังค์มาดิ
100
แล้วอีก100ไง
พี่อ้าว ก็มึงต้องจ่ายสิวะ
กูไม่มีมึงมีให้ยืมป่ะล่ะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
อ่ะผมยืมพี่ก็ได้เอามา ผมติดพี่100เป็นเท่าไหร่
200
โอเคจบ
เอาเท่ากับว่า คุณมึงพี่อ่ะ
เออ ก็มึงก็ได้
เป็นหนี้ผม
100
100 คุณต้องให้ผม100
ผู้โดยสาร ถูกต้อง
จบนะ
จบ คนอย่างนี้ก็มีด้วย
100ตังกูนี่หว่า แล้วกูจะเจอเอ้ยเป็นอะไรวะนะเฮ้ย เฮ้ย สรุปกูก็จ่าย200เหรอเฮ้ยมึงหลอกกูนี่หว่าเฮ้ย